สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมเหมือนเดิมครับ โอเค เมื่อเช้าดูข่าวนะครับ น้ำเข้าเชียงใหม่แล้วนะครับแถวถนนช้างคานก็ผมมีเพื่อนหลายคนอยู่ตรงนั้นก็ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ที่เชียงใหม่ตอนนี้ที่น้ำกำลังเข้า เอาใจช่วยครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านให้ผ่านพ้นวิกฤตน้ำนี้ไปได้นะครับโอเคเช้านี้เรามาดริปกาแฟกันดีกว่าครับผมจะใช้กาแฟจาก เมืองลาวนะครับแล้วก็ผมมีนมตาหมีด้วยเดี๋ยววันนี้จะเป็นกาแฟกับนมตาหมีนะครับโอเค ไปดริปกาแฟกันครับอ๋อต้องไปบดกาแฟกันก่อนสักครู่ครับ
ขั้นตอนแรกบดกาแฟกันนะครับ โอเค บดกาแฟกันครับ เดี๋ยวรอกาแฟบดสักครู่นะครับ โอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับ บดเรียบร้อย กาแฟบดสดตามเช้าครับใส่กาแฟลงใน ถ้วยได้เลยนะครับดริปเวียดนามเอาครับวันนี้ โอเค น้ำเดือดพอดีนะครับเราก็เอาน้ำใส่ลงในการดริปเราครับ โอเค มาบูมกาแฟกันครับ บรูสัก30วินะครับโอเคผ่านไป30วินะครับ ก็น้ำหนึ่งกันได้เลยจะเห็นว่า กาแฟ ถ้าบดใหม่ๆไม่เกินเดือนหนึ่งนะครับ มันจะคายแก๊สและจะฟูฟ่องมากจริงๆผมชอบมากเลยเนี่ย สวยงามเวลาดริปโอเครอกาแฟลงกันครับ
นี่ น้ำสุดท้ายกันนะครับ เดี๋ยวรอกาแฟลงหมดนะครับ แล้วเราก็ใส่นมตราหมีกัน เดี๋ยวมันมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ผมลาไปก่อนก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนสุดท้ายกันหลังจาก เราสวัสดีกันนะครับ โอเค เพราะว่าเราต้องรอกาแฟลงจนหมดหัวกลมชงกาแฟครับชงกาแฟระหว่างจุฬาเพศเมืองปทุมพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับเก๊กนะครับ
กาแฟเรียบร้อยนะครับ เราได้กาแฟมาแล้ว อันนี้ก็ถึงขั้นนมตามหมีครับ โอเค ก็ใส่ลงไปเลยครับง่ายๆ เรียบร้อย ทีนี้ก็ คนสักหน่อย ให้กาแฟกับนมตราหมีมันเข้ากันนะครับ เรียบร้อยครับ ไปทานกาแฟกัน
ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับ เช้านี้นะครับเราเป็นกาแฟของเมืองลาวนะครับ โดยผมใช้ดริปเวียดนามในการดริปกาแฟ แล้วก็ตบท้ายด้วย นมตราหมีกระป๋องนะครับ ผมมีน้ำผึ้งใส่ลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหวานนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เอาขั้นแรกก่อนกลิ่นกาแฟยังมีอยู่ แต่มีกลิ่นของนมถั่วข้าวคั่วเพิ่มขึ้นมาด้วย กาแฟอุ่นๆยามเช้านะครับ แล้วก็มีรสชาติของนมเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเปรี้ยว บางมากนะครับ แต่มีรสชาติหวานของน้ำผึ้งลงมาเล็กน้อย แล้วก็แน่นอนครับความ มัน ของนมตราหมี สุดยอดครับ ลองไปหาชิมกันดูนะครับ กาแฟอุ่นๆยามเช้า สุดยอดครับ